สวัสดีครับก็สู่ช่วงเวลาของเรื่องเล่าตำนานและความเชื่อครับรวมไปถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และคดีความที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและในต่างประเทศนะครับและนี่คือช่วงเวลาของไขปมผ่านเลนกับผมฟารุกพลวันครับทางช่อง POLICE TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติเจอกันทุกวันเสาร์นะครับทางช่อง POLICE TV ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นบ่าย 2:30 ถึงบ่าย 3 โมงคุณผู้ชมแน่นอนในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเราพาคุณผู้ชมไปย้อนรอยเรื่องราวคดีความที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะฮะหนึ่งในคดีที่เกิดขึ้นล่าสุดนั่นก็คือมีจีนโหดฆ่าหันศพนะครับที่มีความคล้ายคลึงจนคนในสังคมตั้งสมญานามว่าซีอุย 2568 และชื่อนี้มันก็เลยกลายเป็นดราม่าเรื่องราวที่มันเป็นภาพจำของคนในอดีตจริงๆคุณผู้ชมต้องบอกว่าคนในสังคมไทยในปัจจุบันด้วยเช่นเดียวกันนะฮะที่พอพูดถึงเรื่องของ ประเด็นที่ศพถูกฆ่าหันศพอวัยวะหายไปหรือว่ามีการฆ่าโหดเห็นเครื่องในต่างๆหรือแม้กระทั่งการฆ่าเด็กแล้วก็มีการควักอวัยวะทุกคนจะพูดกันว่าคดีนั้นเกี่ยวเนื่องแล้วก็มีใจความสำคัญชื่อหนึ่งขึ้นมาก็คือซีอุยนั่นเองวันนี้เราจึงขอนำเสนอครับเรื่องราวของการย้อนรอยคดีในอดีตนะฮะและใช้หัวข้อแฮชแท็กคำว่าปลดปล่อยซีอุยแซ่อึ้งเพราะเขาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ผู้ต้องหาที่ทำการฆาตกรรมเด็กอีกต่อไปนะครับเรื่องราวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพาคุณผู้ชมติดตามในตัวอย่างรายการจากช่วงแรกกันก่อนเลยครับ อย่างที่บอกนะครับภาพจำของคนไทยในอดีตแล้วก็รวมไปถึงในปัจจุบันเนี่ยเอาจริงๆแล้วในโซเชียลมีเดียเองก็ตามนะครับถ้าพูดถึงคดีความที่มันมีความใกล้เคียงหรือว่าคล้ายคลึงกันเกี่ยวกับเรื่องของอวัยวะการควักหัวใจควักปอด ควักตับออกไปก็จะต้องพูดถึงสมญานามหนึ่งนะฮะที่เราก็ติดตามมาแล้วก็ติดหูมาโดยตลอดคุณผู้ชมแต่ในวันนี้ทางรายการไขปมผ่านเลนนะครับเราจะขออนุญาตพาคุณผู้ชมนะครับไปเปลี่ยนแปลงฐานความคิดแบบนี้และเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นหลังจากนี้ต่อไปที่จะสามารถพูดถึงซีอุยแซ่อึ้งในมุมมองที่ดียิ่งขึ้นได้แต่แน่นอนครับช่วงแรกผมจะมีไทม์ไลน์แบบสรุปให้เข้าใจเลยว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นในปี 63 เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงและที่สำคัญนะครับเรื่องราวคดีความในอดีตของซีอุยแซ่อึ้งจะเป็นอย่างไรใครที่อยากฟังแบบแนวสรุปครับหลังจากนี้ 5 นาทีเป็นต้นไปคุณสามารถฟังแล้วก็ปิดได้เลยนะฮะในรายการนี้แต่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดใครอยากติดตามคดีแบบละเอียดว่าเคสไหนคดีไหนที่ทำให้ซีอุยแซ่อึ้งถูกตราหน้าว่าเป็นมนุษย์กินคนต้องติดตามตลอด 30 นาทีของรายการครับ
ชายผู้ซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นมนุษย์กินคน ได้ฉายานี้มาเป็นเวลา 61 ปี
เมื่อวานนี้มีการฌาปนกิจร่างของซีอุยเป็นที่เรียบร้อย
เรามาอ่านเรื่องราวของเขาแล้วเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่น่าสงสารเหมือนกัน
เห็นไหมล่ะ หลายคนเลยบอกว่าการที่จับเอาเขาไปแสดงแบบนี้
อืม อืม
จัดนิทรรศการเอาไปโชว์แล้วก็ตราหน้าเขา
ค่ะ
ปลดปล่อยซีอุย แซ่อึ้ง บทสรุปกว่า 60 ปีครับของความเข้าใจผิด รวมไปถึงการละเมิดศักดิ์ศรีและการคืนความเป็นมนุษย์ให้กับซีอุย แซ่อึ้ง 23 กรกฎาคม 2563 น่าจะถือเป็นวันประวัติศาสตร์ของประเทศไทยอีกวันหนึ่ง วันที่ร่างของชายคนหนึ่งผู้ที่เคยถูกตราหน้าว่าเป็นมนุษย์กินคน ได้รับการฌาปนกิจตามหลักศาสนาหลังจากถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ทางการแพทย์มาอย่างยาวนานกว่า 60 ปี คนคนนี้เขาชื่อว่าซีอุย แซ่อึ้ง สำหรับคนรุ่นใหม่ชื่อของเขาอาจจะฟังคล้ายกับตำนานหลอนๆจากหนังสือพิมพ์หรือภาพยนตร์ แต่สำหรับนักสิทธิมนุษยชนนักวิชาการและประชาชนจำนวนมากซีอุยคือสัญลักษณ์ของความอยุติธรรมในระบบยุติธรรมประเทศไทยรวมไปถึงการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่กินระยะเวลายาวนานมากว่าถึงครึ่งศตวรรษ จากแรงงานจีนอพยพสู่ข้อกล่าวหาที่ไม่มีวันลบเลือน ซีอุย แซ่อึ้งอพยพจากประเทศจีนมาอยู่ประเทศไทยช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เขาถูกจับกุมในปี 2501 จากข้อกล่าวหาว่าฆ่าเด็กและกินอวัยวะภายใน โดยถูกเชื่อมโยงกับคดีฆาตกรรมเด็กถึง 7 คดีด้วยกันแม้ต่อมาหลายฝ่ายจะตั้งข้อสงสัยว่าเขาอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทุกคดีเหล่านั้นและบางคดีอาจจะมีหลักฐานที่ไม่น่าเชื่อถือหรือหลักฐานไม่เพียงพอแต่สิ่งที่แน่นอนก็คือสื่อมวลชนในยุคนั้นได้สร้างภาพจำของเขาในฐานะมนุษย์กินคนและเราทุกคนที่โตมาในยุคนั้น ก็ได้กลายเป็นภาพจำและฝังรากลึกอยู่ในใจคนไทยตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา จนกระทั่งศพของซีอุย แซ่อึ้งครับถูกนำไปเก็บรักษาและจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์นิติเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้เรียนรู้จากคดีอาชญากรรมแต่การจัดแสดงศพอย่างเปิดเผยเช่นนั้นกลับนำไปสู่คำถามที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในสังคมจุดเริ่มต้นของการทบทวนเมื่อศักดิ์ศรีของผู้ตายไม่ควรถูกละเมิดเรื่องนี้ครับย้อนกลับไปในปี 2562 เรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ชื่อของซีอุย แซ่อึ้งได้กลับมาอยู่ในความสนใจของสาธารณชนอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามีการเผยแพร่ภาพจัดแสดงร่างของซีอุยในพิพิธภัณฑ์ พร้อมคำอธิบายว่าเขาเนี่ยคือมนุษย์กินคน และแน่นอนครับปัจจุบันเองก็ยังมีคนเชื่ออย่างนั้น นักวิชาการนักสิทธิมนุษยชน และประชาชนคนทั่วไปจำนวนมาก ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า การจัดแสดงดังกล่าวละเมิดสิทธิความเป็นมนุษย์ของซีอุย ได้เกิดแคมเปญล่ารายชื่อผ่านเว็บไซต์ change.org เรียกร้องให้ศิริราชพยาบาลนำร่างของซีอุยออกจากการจัดแสดง และจัดพิธีทางศาสนาอย่างเหมาะสม หนึ่งในแรงผลักดันที่สำคัญมาจากนักศึกษาแพทย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่ชี้เห็นแล้วว่าไม่ควรใช้ศพของบุคคลที่อาจจะไม่ได้รับความยุติธรรม มาเป็นวัตถุการเรียนรู้โดยปราศจากความเคารพ ศิริราช กสม.ภาคประชาสังคม ได้ร่วมกันทบทวนข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่ง จากเสียงสะท้อนจากสังคมทำให้หลายหน่วยงานเริ่มออกมาเคลื่อนไหว 4 มิถุนายน 2562 ศิริราชประกาศเปลี่ยนข้อความป้ายหน้าจัดแสดงของซีอุย โดยระบุว่าเป็นผู้ถูกกล่าวหา แทนคำว่ามนุษย์กินคน 5 กุมภาพันธ์ 2563 คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.ได้มีการออกแถลงการว่าการจัดแสดงศพของซีอุยเข้าข่ายการละเมิดสิทธิในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ 15 กรกฎาคม 2563 ครอบครัวของซีอุยได้รับแจ้งอย่างเป็นทางการถึงการเตรียมการจัดฌาปนกิจศพ สิ้นสุดการจัดแสดงในวันที่ 23 กรกฎาคม 2563 หลังจากเวลาล่วงเลยผ่านไปมากกว่า 60 ปี ในที่สุดร่างของซีอุยก็ถูกเคลื่อนย้ายออกจากศิริราชพยาบาล ไปยังวัดบางแพรกใต้จังหวัดนนทบุรี และได้รับการฌาปนกิจอย่างสมเกียรติในช่วงบ่ายของวันเดียวกันนั่นเอง ไม่มีคำกล่าวอำลา ไม่มีพิธีโออา มีเพียงบันทึกทางประวัติศาสตร์ ที่สังคมต้องจดจำว่าการคืนศักดิ์ศรีให้แก่ผู้ตาย แม้จะช้า แต่มันคือสิ่งที่ควรเกิดขึ้น กรณีของซีอุยเองเป็นบทเรียนจากอดีตถึงอนาคต เรื่องราวของซีอุยแม้จะเป็นการตั้งคำถามปัจจุบันว่า มันจะลบภาพมนุษย์กินคนได้ไหมนั้น ผมเองก็ไม่สามารถตอบได้ อย่างเหตุการณ์หลาย ๆ เรื่องที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทย ถ้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของอวัยวะหายไป หรือเรื่องของการกินศพ มักจะได้รับการพูดถึงว่าคนคนนั้นจะต้องเป็นซีอุยอยู่เสมอเลยทีเดียว เรื่องราวของซีอุยเองก็คือการตั้งคำถามครับต่อกระบวนการยุติธรรมในอดีต โดยเฉพาะประเด็นการบังคับรับสารภาพ การตรีตราผ่านสื่อ และการละเมิดสิทธิของผู้ต้องหา โดยปราศจากการพิจารณาตามหลักฐานอย่างถี่ถ้วน แน่นอนครับมันสะท้อนถึงความสำคัญของการเคารพในศักดิ์ศรีของผู้ล่วงลับ แม้ว่าเขาเองจะเคยเป็นผู้ต้องหา หรือผู้ถูกกล่าวหาก็ตาม การปลดปล่อยในซีอุยในวันนี้ไม่ใช่เพียงการปล่อยวิญญาณของชายคนหนึ่ง แต่คือการปลดปล่อยสังคมไทยจากการยึดติดกับความเข้าใจผิด ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะแก้ยาก แต่ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกของการสร้างระบบยุติธรรม ที่เคารพในความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง ต่อไปจะเป็นเรื่องราวของซีอุยในอดีตครับ เรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ทำให้หลายคนเรียกเขาว่ามนุษย์กินคน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น จุดเริ่มต้นของซีอุย ชายรูปร่างสูงเพียง 150 เซนติเมตร มีถิ่นฐานจากตำบลฮุนไหล เมืองซัวเถาประเทศจีน เดินทางเข้าสู่ในประเทศไทยที่อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขณะนั้นซีอุยมีอายุ 25 ปี เป็นหนึ่งในจำนวนคนนับแสนคนครับ ที่เดินทางเข้าประเทศไทยมาเพื่ออาศัยและหางานทำ หลังจากในตอนนั้นเองเนี่ยโลกได้ประสบกับการสู้รบในสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ซีอุยมีบุคลิกเป็นคนยิ้มเก่งใจดีเรียบร้อย มีรอยยิ้มให้คนทั่วไปตลอดเวลาที่ได้ทักทายกัน แต่ก็กลัวคนแปลกหน้าทำให้ชีวิตทั่วไปของซีอุยเป็นที่จดจำของคนในยุคนั้น บ้านของซีอุยอยู่ในตรอกเล็กๆ ภายหลังมีชื่อเรียกกันว่า ตรอกซีอุย ทางเข้าบ้านเป็นเพียงตรอกซอยเล็กๆ ท่ามกลางเรือนไม้ขนาบสองข้าง ไม่ห่างจากถนนใหญ่ และอยู่ใจกลางชุมชนอำเภอทับสแก ซีอุยเข้ามาประเทศไทยและขออาศัย มีค่าแรงงานจากการรับจ้างใช้งานทั่วๆไปครับ แต่ส่วนใหญ่ซีอุยก็จะไปของานทำจากคนจีนด้วยกัน เพราะว่าพูดคุยด้วยภาษาที่เข้าใจกันได้ คุณปู่อิกเหลียงแซ่จิว หรืออิกเฮียแซ่จิว ปู่เป็นชาวทับสแกไม่กี่คน ที่เป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันกับซีอุย เป็นทั้งเพื่อนร่วมงาน เคยทำงานอยู่ด้วยกัน เรียกได้ว่ากินข้าวทำงานและนอนด้วยกัน เมื่อก่อนทำงานอยู่ด้วยกัน กินข้าวหม้อเดียวกัน นับถือกันราวกับเป็นเพื่อนกัน เป็นพี่น้องกัน และญาติกันครับ และแน่นอนว่าญาติของเขาเองก็มีไม่กี่คน หลังจากการอพยพมาจากเมืองจีน ถ้าวันนี้เขายังมีชีวิตอยู่ หมายถึงซีอุยนะครับ ก็จะมีอายุเกือบจะ100 กว่าปีแล้วล่ะ อิกเหลียงแซ่จิ๋วที่เป็นเพื่อนร่วมงานกับซีอุย ได้เล่าต่อได้ว่า ในช่วงเวลาเกือบ10 ปีที่อำเภอทับสแก ซีอุยเนี่ยรับจ้างทำงานทั้งงานทั่วๆไปทำงานในโรงงานเต้าหู้และเป็นลูกจ้างในโรงงานมันและสวนมะพร้าว ได้ข่าวซีอุยในช่วงปลายปี 2497 เท่าที่จำได้ ซีอุยเนี่ยย้ายถิ่นฐานออกไปจากพื้นที่ทับสแกแต่ปรากฏว่าในอีก2ปีต่อมาจำได้ไม่เคยลืมครับนั่นคือปี 2501 ที่ซีอุย แซ่อึ้งถูกจับและถูกหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวและตราหน้าเขาว่ามนุษย์กินคน หลังจากซีอุยถูกจับขณะกำลังจะเผาร่างของเด็กวัย8ขวบคนหนึ่งที่จังหวัดระยองซึ่งสภาพร่างกายของเด็กคนนั้นมีร่องรอยของการผ่าท้องหลังจากนั้นคดีที่มีเด็กถูกฆ่าตายกลายเป็นว่าถูกรวบรวมส่งไปให้ตำรวจที่ระยองเพื่อทำการสอบสวนซีอุยและมีคำให้การว่าซีอุยยอมรับสารภาพแต่นี่ เป็นแค่ข้อมูลด้านหนึ่งเท่านั้นเองครับ คดีที่1 10 พฤษภาคม 2497 เด็กหญิงนิดแซ่ผู้อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ถูกฆ่า ศพถูกชำแหละอวัยวะหายไป ช่วงเกิดเหตุ มีการจัดงานเลี้ยงแต่งงานให้กับข้าราชการผู้ใหญ่คนหนึ่งในอำเภอทับสแก มีงานฉายหนังครับและมีเวทีรำวงใกล้ๆกับที่ว่าการกิ่งอำเภอทับสแกในขณะนั้น ซึ่งเวลาที่เกิดเหตุช่วงเวลาประมาณ 21 นาฬิกาหรือ 3 ทุ่ม เด็กหญิงนิดออกไปดูหนังกลางแปลง และมีชายคนหนึ่งอุ้มเด็กหญิงนิดออกไปจากงาน ตลอดทั้งคืนครอบครัวและชาวบ้านช่วยกันออกตามหาจนกระทั่งตอนเช้ามีคนไปพบร่างของเด็กหญิงนิดที่มีร่องรอยบาดแผลถูกผ่าท้องและห่างจากริมทางรถไฟไปไม่กี่ร้อยเมตรคดีนี้หลังจากเกิดเหตุตำรวจจับใครไม่ได้ แต่พี่ชายของนิดครับเขามั่นใจว่านิดเนี่ยไม่ได้ถูกซีอุยฆ่าแต่สงสัยชายอีกคนนึงว่าอาจจะเป็นฆาตกรเพราะมีพยานยืนยันแต่ตอนนั้นเองตำรวจก็เอาคดีนี้เข้าไปพัวพันกับซีอุยครับ คดีที่2 20 มิถุนายน 2497 เด็กหญิงลิ้มเฮียงแซ่เล้าอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถูกฆ่าเสียชีวิตและเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ซีอุยทำงานรับจ้างที่สวนมะพร้าวของอีก๊กแซ่จิวและห่างจากกิ่งอำเภอทับสแกประมาณ5 กิโลเมตร เด็กหญิงลิ้มเฮียงแซ่เล่าถูกฆ่าตายหลังจากคดีพบศพเด็กหญิงนิดแซ่ผู้ประมาณ1 เดือนเท่านั้น จุดที่พบศพของเด็กหญิงลิ้มเฮียงห่างจากสวนมะพร้าวที่ซีอุยไปรับจ้างประมาณ1 กิโลเมตร คดีนี้อดีตตำรวจสืบสวนของสภ.ทับสแกเล่าว่าเป็นคนจับผู้ต้องหาคดีนี้ได้ถึง2 คน ร้อยตำรวจตรีประจวบฉลาดแพทย์ยืนยันว่าซีอุยเองก็ไม่ได้เป็นฆาตกรคดีนี้แต่เป็นผู้ต้องหาอีก2คนที่ชื่อว่านายเจือและนายนิด คดีนี้เจือติดคุก30ปีส่วนนายนิดติดคุก20ปีก็เป็นอีกหนึ่งคดีครับที่เข้ามาพัวพันกับซีอุยแต่ฆาตกรก็ไม่ใช่ซีอุย คดีที่3 27 ตุลาคม 2497 เด็กหญิงกำหงันแซ่ลีตำบล300ยอดอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขณะนั้นซีอุยไปรับจ้างทำสวนที่ตำบล300ยอดไม่ไกลจากที่เกิดเหตุเช่นเดียวกันเด็กผู้หญิง2คนเนี่ยเดินไปที่โรงหนังระหว่างเดินกลับบ้านเด็กหญิงที่โตกว่าแยกตัวไปกลับบ้านส่วนเด็กหญิงอีกคนหนึ่งเดินเพียงคนเดียวผู้ก่อเหตุครับเข้ามาล่อลวงเด็กด้วยขนมแล้วฆาตกรรมเฉือนเนื้อบริเวณลำคอคดีนี้ญาติและครอบครัวก็ปักใจเชื่อว่าซีอุยเป็นคนก่อเหตุ ซึ่งมันประจวบเหมาะกับตรงที่ตำรวจเนี่ยจับผู้ต้องหาคนอื่นไม่ได้พอดีครับ คดีที่ 4 ในวันที่ 8 เมษายน 2497 เด็กหญิงบางออนพมรสูตรอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถูกเชือดคอแต่ว่ารอดชีวิตนะครับเด็กหญิงบางออนถูกพ่อเนี่ยใช้ให้ไปซื้อโอเลี้ยงในตลาดทับสแกแต่ถูกจับตัวไปลากไปที่ข้างกอไผ่ริมทางแล้วใช้มีดแทงที่ลำคอแต่เธอรอดชีวิตและก็ยืนยันว่าซีอุยไม่ได้ทำแต่คนที่ทำมีชื่อว่านายเกลี้ยงนั่นเองครับ คดีที่ 5 28 พฤศจิกายน 2497 เด็กหญิงลี่จูแซ่ตั้งเขตดุสิตกรุงเทพมหานครเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับหลังจากที่ซีอุยเนี่ยดันประจวบเหมาะย้ายพื้นที่ถิ่นฐานจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปเข้ากรุงเทพได้เพียงเดือนเดียวเด็กชายลี่จูก็เสียชีวิตและพบร่องรอยการชำแหละศพริมทางรถไฟเขตพระนครซึ่งตำรวจจับคนร้ายไม่ได้ซีอุยก็เลยเข้าไปพัวพันกับคดีนี้ครับ คดีที่ 6 ครับ 5 กุมภาพันธ์ 2500 เด็กหญิงซิ่วจูแซ่ตั้งเมืองนครปฐมเป็นเหตุการณ์ที่ห่างจาก 5 คดีแรกถึง 2 ปีนะ ร่างของเด็กหญิงแซ่ซิ่วจูเนี่ยเจออยู่ภายในอุโมงค์ถ้ำองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมในวันตรุษจีนร่างกายของเด็กหญิงดังกล่าวนะครับถูกชำแหละอวัยวะหายไปตำรวจจับผู้ต้องหาเป็นพ่อค้าขายเนื้อหมูจริงๆหลักฐานเนี่ยไม่ได้มีความเชื่อมโยงไปถึงซีอุยหรอกแต่แค่ซีอุยไปอยู่กรุงเทพพอดีมันก็เลยทำให้คนในตอนนั้นเลื่องลือกันไปว่าซีอุยเป็นคนทำซีอุยเป็นคนทำซีอุยเป็นคนลงมือทำนั่นเองครับและนี่คือเรื่องราวที่มันชักจูงแล้วก็เชื่อมโยงนะฮะว่านั่นแหละครับในอดีตทำไมถึงซีอุยถูกตั้งฉายาและถูกตั้งชื่อว่าเป็นมนุษย์กินคนหรือมนุษย์กินศพอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมครับแต่ว่าคดียังไม่จบนะครับช่วงหน้ามาตามกันต่อครับ คุณผู้ชมครับนี่เพียงแค่ 6 คดีเท่านั้นนะครับจากที่นั่นแหละครับมีความเกี่ยวแล้วก็เชื่อมโยงนะครับว่ามีซีอุยแซ่อึ้งเนี่ยเขาไปอยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุนะฮะแต่พอไปจับกลุ่มคนร้ายได้บางคดีก็จับได้บางคดีก็จับไม่ได้แต่มันมีหนึ่งคดีสำคัญครับคุณผู้ชมที่เป็นคดีที่ 7 ที่ทำให้สังคมตราหน้ารวมไปถึงสื่อมวลชนในยุคนั้นและที่สำคัญนะครับศาลพิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิตรวมไปถึงประหารชีวิตยืนตามศาลฎีกาคุณผู้ชมเรื่องราวนี้มันกลายเป็นจุดพลิกผันครับเพราะว่าหลังจากที่ซีอุยแซ่อึ้งเนี่ยถูกจับในคดีที่ 7 ถูกตราหน้าจากสังคมไม่เท่าไหร่ครับร่างกายของเขาเองเนี่ยถูกเอาไปจองจำอยู่ใน ตู้กระจกนะฮะโรงพยาบาลศิริราชจนทำให้นักสิทธิมนุษยชนนะครับมาเรียกร้องถึงความเป็นธรรมกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเรื่องราวหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อและที่สำคัญครับจุดพลิกผันในคดีที่ 7 จะเป็นอย่างไร เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะครับ ไปติดตามกันต่อเลยครับ คดีที่ 7 27 มกราคม 2501 เป็นคดีสุดท้ายพบหลักฐานในบ้านซีอุยเด็กชายสมบุญบุญยการวัย 11 ขวบที่จังหวัดระยอง ซีอุยกลายเป็นว่าถูกจับครับขณะกำลังจะอำพรางศพ ร่างของเด็กชายสมบุญเนี่ยถูกฆ่าและศพก็ถูกชำแหละนะครับ ชาวบ้านช่วยกันจับตัวซีอุยได้ในขณะนั้นที่เขาเองกำลังจะเผาอำพรางศพด้วยใบไม้หลังจากชาวบ้านช่วยกันออกตามหาเด็กชายสมบุญตลอดทั้งคืน เด็กชายสมบุญเนี่ยตายในวันที่ครอบครัวเตรียมจัดงานพิธีโกนจุกตามประเพณีซึ่งก่อนจัดงาน1วันครอบครัวได้ให้เด็กชายสมบุญและก็น้องชายได้ครับนั่นคือเด็กชายนาวีไปซื้อผักที่สวนซึ่งซีอุยเนี่ยรับจ้างดูแลอยู่พอดี ในที่เกิดเหตุซีอุยกำลังยืนถือมีดอิโต้ร่างของเด็กชายสมบุญเนี่ยนอนพาดอยู่บนท่อนไม้2ท่อนบนลำตัวมีหญ้าคาปกคลุมและซีอุยกำลังตัดหญ้าเพื่อคลุมร่างของเด็กชายสมบุญเพื่อเตรียมที่จะเผาอำพรางคดีชาวบ้านจึงบุกเข้าไปช่วยกันจับกุมตัวแล้วก็รุมประชาทัณฑ์นะครับ นี่คือเรื่องราวที่นายนาวีบุญยการซึ่งเป็นน้องชายของผู้เสียชีวิตนะครับเล่าให้ฟัง คำให้การของซีอุยในขณะนั้นเองเนี่ยตอนที่เขาถูกตำรวจจับแล้วก็ชาวบ้านจับเขาเล่าว่าได้ล่อลวงเด็กชายสมบุญให้ไปดูรังนกในบ้านจากนั้นได้ใช้กำปั้นทุบที่ท้ายทอยด้านหลังศีรษะจนสลบ แล้วก็ใช้เชือกมัดขาจับลำตัวห้อยเอาศีรษะลงพื้นแล้วใช้มีดเนี่ยผ่าลำตัวผ่าท้องก่อนจะล้างทำความสะอาดร่างกายเด็กชายสมบูรณ์ด้วยน้ำแยกชิ้นส่วนอวัยวะภายในเช่นลำไส้แยกไปทิ้งในบ่อน้ำตับและหัวใจแบ่งชิ้นส่วนใส่จานไว้แต่ยังไม่ได้กินชิ้นส่วนอวัยวะ หลักฐานที่ยึดได้จากซีอุยก็คือมีดปลายแหลมที่มีคราบเลือดแต่มีจำนวนไม่มากพอที่จะตรวจได้ว่าเป็นเลือดคนหรือไม่ผ้าเช็ดหน้าและเศษผ้าแดงที่ใช้ซับเลือดแต่ตรวจยืนยันได้ว่าเป็นเลือดของเด็กชายสมบุญตับและหัวใจที่ถูกพบในตู้กับข้าวแพทย์ให้การว่าคล้ายกับชิ้นส่วนอวัยวะมนุษย์ในตอนนั้นเองซีอุยครับถูกควบคุมตัวที่สถานีตำรวจระยองถึง9วัน ช่วงระหว่างการสอบสวนมีสำนวนคดีจากที่ต่างๆอย่างที่บอกครับที่เราเล่ากันไป6คดีก่อนหน้านี้ คดีเหล่านั้นครับถูกส่งไปให้ตำรวจระยองเพื่อสอบสวนซีอุยถูกสอบสวนผ่านล่ามเพราะว่าพูดภาษาไทยไม่ได้ไม่มีทนายความช่วยแก้ต่างข้อกล่าวหาต่างๆ และนี่เป็นคำให้การของซีอุยครับ ข้าพเจ้านายซีอุยแซ่อึ้งขอให้การในเพิ่มเติมว่าในการที่ข้าทำการฆ่าคนใช้ตับและหัวใจรับประทานนั้นเนื่องจากเมื่อรับประทานแล้วทำให้มีกำลังแล้วร่างกายแข็งแรงทำงานหนักไม่เหนื่อยสำหรับข้าเคยทำการฆ่าคนและนำเอาหัวใจและตับมารับประทานแล้ว2รายคือที่กรุงเทพและนครปฐมทำให้ผู้ต้องหาซึ่งเป็นคนขายเนื้อที่จังหวัดนครปฐมที่ถูกจับเมื่อปี 2500 คดีที่ 6 ที่เราเล่าไปครับถูกปล่อยตัวทันที สำหรับซีอุยเองหลังจากถูกสอบสวน 9 วัน ในตอนนั้นเองนะครับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลคดีก็ได้อ้างถึงคำให้การ ว่าซีอุยเองก็รับสารภาพทุกคดีทั้งคดีที่ทับสแกปราณบุรีนครปฐมกรุงเทพและที่จังหวัดระยองรวม7คดีคำให้การของซีอุยถูกอ้างว่าเพื่อแลกกับการที่จะถูกส่งตัวกลับบ้านที่ประเทศจีนนะครับ ศาลชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิตแต่เนื่องจากรับสารภาพลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต ศาลอุทธรณ์พิพากษาให้ประหารชีวิตโดยไม่มีเหตุลดโทษศาลฎีกาพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์ให้ประหารชีวิต 16 กันยายน 2505 นายซีอุยแซ่อึ้งก็ถูกประหารชีวิตที่เรือนจำบางขวางในปีถัดมานั่นเองครับ หลังจากการประหารชีวิตซีอุยไม่มีใครแสดงตัวเป็นญาติไปติดต่อขอรับศพและซีอุยก็เป็นข่าวโด่งดังถึงการฆาตกรรม และเมื่อซีอุยถูกกล่าวหาถึงพฤติกรรมที่โหดร้ายในทางวิทยาศาสตร์และทางวงการแพทย์จึงมีหน้าที่เพื่อหาคำตอบว่าทำไมซีอุยถึงมีพฤติกรรมตามที่มีข้อกล่าวหาในณขณะนั้นหรือเป็นเพราะการทำงานของระบบสมองที่ทำให้มีความคิดเช่นนั้น จึงมีการนำร่างของซีอุยครับเพื่อมาหาข้อพิสูจน์และทำการวิจัยด้านสมองจึงอาจจะเป็นหนทางการหาคำตอบในด้านอาชญาวิทยาเพื่อเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์และอย่างที่เราได้เห็นกันครับก็มาอยู่ในตู้ ที่ ถูก ตราหน้าว่าเป็นฆาตกรในพิพิธภัณฑ์ให้ได้เรียนรู้นั่นเองครับ ช่วงท้ายรายการนี้นะครับทางรายการไขปมผ่านเลนก็ขอไว้อาลัยแด่ซีอุย แซ่อึ้งชายผู้ถูกตราหน้าก่อนที่โลกจะได้ยินเสียงของเขานะครับและในวันที่ 23 กรกฎาคม 2563 ก็คือวันสุดท้ายที่ร่างของซีอุย แซ่อึ้งได้จากโลกนี้ไปอย่างสมศักดิ์ศรีเพราะได้รับการฌาปนกิจตามหลักศาสนาหลังจากต้องใช้เวลาอย่างยาวนานกว่าถึง 60 กว่าปีจึงจะได้รับการคืนความเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใจความสำคัญของเรื่องราวนี้ที่ซีอุยเองถูกกล่าวหาว่าเป็นมนุษย์กินคนนะครับและถูกนำไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์นิติเวชศาสตร์ศิริราชโดยใช้เป็นกรณีศึกษาเชิงอาชญากรรมซึ่งก็โดนหลายฝ่ายวิพากษ์วิจารณ์ว่าซีอุยเองอาจไม่ได้รับการกระทำผิดจริงตามข้อกล่าวหาทั้งหมด และเป็นไปได้ว่าเขาก็ไม่ได้รับการไต่สวนอย่างยุติธรรมในยุคนั้นจนทำให้สังคมเริ่มตั้งคำถามถึงการจัดแสดงศพและป้ายที่ระบุว่าเขาเป็นมนุษย์กินคนนั้นถือว่าเป็นการละเมิดศักดิ์ศรีและสิทธิของผู้เสียชีวิตหรือไม่ก็เลยเกิดกระแสรณรงค์ครับเรียกร้องให้นำร่างของซีอุยออกจากการจัดแสดงและประกอบพิธีทางศาสนาอย่างเหมาะสมนั่นเอง บทสรุปที่ไม่ได้เขียนด้วยคำพิพากษาแต่เกิดจากความเมตตาของพี่น้องประชาชนคนไทย แม้ว่าเขาจะไม่มีโอกาสได้พูดปกป้องตัวเองในชีวิตนี้ แม้จะไม่มีญาติพี่น้องคอยร้องขอความยุติธรรมให้กับเขาแต่เสียงของประชาชนเสียงของผู้ศรัทธาในความยุติธรรมก็ได้ก้องกังวานพอครับที่จะเปลี่ยนชะตาของเขาในโลกหลังความตาย จากนี้ต่อไปขอให้ร่างและวิญญาณของซีอุยได้หลุดพ้นจากการถูกจ้องมองอย่างสงสัยได้พักสงบในที่อันควรและให้เรื่องราวของเขาเป็นบทเรียนของสังคมให้อนาคตของความยุติธรรมดีกว่าอดีตที่เคยผ่านเผชิญมา และถึงแม้ว่าหลังจากนี้ เรื่องราวของซีอุยแซ่อึ้งชายที่ในอดีตเคยถูกตราหน้าว่าเป็นมนุษย์กินคนหรือมนุษย์กินเด็ก จะยังคงเป็นภาพจดจำให้กับใครบางคนก็ตาม แต่ผมก็เชื่อว่าเรื่องราวหลังจากนี้ซีอุยหรือซีอุยแซ่อึ้งจะกลายเป็นภาพจำใหม่ ภาพจำของความเข้าใจผิดและการละเมิดศักดิ์ศรีและรวมไปถึงการคืนความเป็นมนุษย์ให้กับชายคนหนึ่งเท่านั้นเองครับ
ครับกรรมการสิทธิ์แล้วก็ท่านราชทัณฑ์ผู้แทน ก็เป็นสักขีพยานหมดละ อันนี้ก็ ให้ ก็ให้มี
ทางรายการไขปมผ่านเลนนะครับก็ขอร่วมไว้อาลัยนะครับไม่ได้แก่ซีอุยแซ่อึ้งนะ แต่แก่ความยุติธรรมที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยและความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ต่อไปก็ไม่อยากให้ใครสักคนนะครับจะต้องมาเป็นแพะรับบาปอย่างเหตุการณ์คล้ายคลึงนี้แต่แน่นอนครับด้วยความที่คดีนี้ก็มันจบไปอย่างยาวนานครับแล้วก็มีการฌาปนกิจศพเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเองก็หวังว่าหลังจากนี้นะครับคำพูดว่ามนุษย์กินคนจะไม่เกี่ยวข้องกับซีอุยแซ่อึ้งอีกต่อไปและแน่นอนนะครับประชาชนคนไทยและก็รุ่นหลานๆเหลนๆหลนๆหลังจากนี้ต่อไปครับจะได้มีการลืมเลือนคำคำนี้สำหรับมนุษย์กินคนนะฮะและเหตุการณ์หลังจากนี้ก็อาจจะเป็นเพียงแค่จิตเภทส่วนหนึ่งหรืออาจจะเป็นคดีที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ในยุคสมัยใหม่ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนคนนี้แล้วทางรายการไขปมผ่านเลนนะครับก็ขอจบรายการกับตอนที่มีชื่อว่าปลดปล่อยซีอุยแซ่อึ้งไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ